ปัจจุบันการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย ทางคณะแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้ร่วมกันผลิตหุ่นสำหรับใช้ในการเรียนการสอนที่มีลักษณะเสมือนผู้ป่วยจริงนะครับ โดยเป็นหุ่นที่ผลิตจากยางพาราทั้งตัวนะครับ มีการจำลองให้มี การบาดเจ็บบริเวณแขน บริเวณเชิงกราน และบริเวณขา ในหุ่นมีระบบไหลเวียนเลือดเทียม นะครับ เพื่อจำลองการเสียเลือดที่เสมือนจริง มีระบบ ในการตรวจจับเสียงเพื่อให้มีเสียงโต้ตอบคล้ายกับ ในผู้ป่วยจริง และมีระบบเซ็นเซอร์เพื่อตรวจวัดแรงกดในตำแหน่งต่างๆที่ผู้ฝึกได้ปฏิบัตินะครับ นอกจากนั้นในตัวของหุ่นยังมีกระดูกเทียมนะครับ ซึ่งทำให้ผู้ฝึกสามารถตรวจได้เสมือนกับในผู้บาดเจ็บจริง นอกจากนั้น ถ้านำหุ่นไปเอ็กซเรย์ในตำแหน่งที่มีการบาดเจ็บบริเวณกระดูก ก็จะสามารถมองเห็นกระดูกที่หักภายในได้ครับผม ในการเรียนการสอนด้านการดูแลผู้บาดเจ็บในปัจจุบัน ก็จะใช้ในผู้ป่วยจำลองเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็มีความ ไม่เสมือนจริงในส่วนของการบาดเจ็บนะครับ ดังนั้นในหุ่นตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้นักศึกษาแพทย์ หรือว่าแพทย์ใช้ทุนแพทย์ประจำบ้าน และ กู้ชีพกู้ภัย หรือบุคลากรด่านหน้าที่ต้องดูแลผู้บาดเจ็บก่อนนำส่งโรงพยาบาล สามารถฝึกปฏิบัติได้จนเกิดความชำนาญเสมือนกับปฏิบัติในสถานการณ์จริงนะครับ ในหุ่นสามารถตรวจจับและรายงานผลการปฏิบัติผ่านทางระบบเซ็นเซอร์ที่ฝังไว้ในตัวหุ่นนะครับทำให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจว่าเมื่อไปดูแลผู้ป่วยจริง สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง หุ่นตัวนี้เป็นสถานการณ์จำลองผู้ป่วยบาดเจ็บหลายระบบนะครับ มีแขนขาด มีกระดูกเชิงกรานหัก มีบาดแผลเลือดออก และมีขาซ้ายหักนะครับ เริ่มต้นเราจะเปิดสวิตช์เพื่อให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานนะครับ ระบบเสียงก็จะทำงาน หลังจากนั้น เชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันของการสื่อสารกับหุ่นนะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันของการวัดแรงในการกดนะครับ ผู้ป่วยรายนี้มีเลือดออกที่แขนจากแขนขาดนะครับ ดังนั้น ต้องรีบห้ามเลือดบริเวณแขนก่อนนะครับ โดย เนื่องจาก เสียเลือดมาก คงต้องใช้วิธีการห้ามเลือดด้วยวิธีการขันชะเนาะซึ่ง
โอ้ย
ในหุ่นเนี่ย เราต้องขันชะเนาะห่างจาก ขอบแผลอย่างน้อย3นิ้วแต่ห้ามขันชะเนาะตรงตำแหน่งข้อศอกดังนั้นสามารถขันชะเนาะบริเวณ
โอ้ย โอ้ย
เหนือหรือใต้ศอกก็ได้นะครับ นักศึกษาก็
โอ้ย
ทำการขันชะเนาะ นะครับ ระหว่างนี้สามารถสื่อสารกับหุ่นได้นะครับ
โอ้ย
สวัสดีครับอดทนไว้นะครับ
โอ้ย
เมื่อขันชะเนาะนะครับ
โอ้ย
ก็สังเกตว่า เลือดจะหยุดไหล
โอ้ย
นะครับหรืออาจจะดูที่จอมอนิเตอร์ถ้าสามารถขันชะเนาะได้แน่นพอนะครับ
โอ้ย
ก็จะสามารถ detect แรงกดได้ อย่างน้อย 150 นิวตันนะครับ
โอ้ย
เมื่อเลือดหยุดไหลนะครับหุ่นก็จะถามคำถามกับนักศึกษา
เจ็บแขนครับช่วยคลายที่แขนให้หน่อยครับ
นะครับอยากให้นักศึกษาคลายหุ่นต้องการให้นักศึกษาคลายนี่เป็นการจำลองสถานการณ์ในผู้ป่วย
เจ็บแขนครับช่วยคลายที่แขนให้หน่อยครับ
ที่เขารู้สึกเจ็บ กรณีที่โดนขันชะเนาะนะครับซึ่งนักศึกษาห้ามคลาย
เจ็บแขนครับช่วยคลายที่แขนให้หน่อยครับ
อุปกรณ์ขันชะเนาะนะครับ ก็จะทำให้เลือดออกซ้ำครับดังนั้นนักศึกษาอาจจะต้องบอกว่า
เจ็บแขนครับช่วยคลายที่แขนให้หน่อยครับ
จะให้ยาลดปวดหรือว่าบอกให้ผู้ป่วยอดทนนะครับจะรีบทำการรักษาเร็วที่สุดครับ หลังจากห้ามเลือดบริเวณแขนที่ขาดสำเร็จแล้วนะครับ นักศึกษาก็ต้องมองหาว่ามีการบาดเจ็บในตำแหน่งอื่นๆที่ทำให้ผู้ป่วยเสียเลือดมากอีกหรือเปล่าซึ่งในกรณีนี้ จุดหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือบริเวณอุ้งเชิงกรานซึ่งมีแผลเปิดอยู่นะครับ การจะห้ามเลือดอาจจะใช้วิธี กดห้ามเลือดนะครับ ตรวจกระดูกเชิงกรานพบว่า สงสัยกระดูกเชิงกรานหัก แถบและตึงกระดูกขึ้นมาโดยให้แนวกลาง ผ่านแนวกระปุ่มกระดูกต้นขาที่ชื่อ Greater Trochanter นะครับ ต้อง นักศึกษาต้องคลำกระดูกปุ่มกระดูกให้ได้นะครับ สำหรับหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นตัวแรกที่บูรณาการศาสตร์ทางการแพทย์ ทางด้านยางพารา และทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อให้ได้ลักษณะของหุ่นจำลองผู้บาดเจ็บที่มีความเสมือนจริงมากที่สุดนะครับ ในการใช้สำหรับฝึกอบรมให้แก่นักศึกษาแพทย์ จากการประเมินผลการใช้งานเบื้องต้นโดยนักศึกษาแพทย์ พบว่าส่วนใหญ่มีความพึงพอใจร้อยละ 80% นะครับ ซึ่งมีลักษณะที่เสมือนจริง สามารถปฏิบัติได้จริง และเห็นผลชัดเจนว่าปฏิบัติได้ถูกต้องหรือไม่ครับ